ก่อนเกิดข้าเป็นใคร เกิดแล้วใครเป็นข้า นี่คือคำพูดของท่านตั๊กม้อ ผู้ถ่ายทอดปรัชญาเซนจากอินเดียสู่จีน เมื่อกว่า 1,500 ปีก่อน ท่านตั๊กม้อหรือท่านโพธิธรรม เดินทางจากอินเดียสู่จีนด้วยสองเท้าเปล่า เขาไม่ได้ถือคัมภีร์หรือสิ่งใดติดตัว เพราะเชื่อว่าสัจธรรมแท้อยู่ในใจมนุษย์ วันนี้เราจะมาร่วมค้นหา 5 ปัญญาล้ำลึก ที่จะเปลี่ยนวิธีคิดและชีวิตของคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย 5 หลักคำสอนนี้ไม่ใช่เพียงคำพูด แต่เป็นกระจกสะท้อนจิตใจ ที่จะช่วยให้คุณเห็นแจ้งในตัวเอง และหลุดพ้นจากความทุกข์ที่ยึดติดอยู่ จากการรู้ทันสังขาร การละการยึดติด การอยู่กับปัจจุบัน การเห็นแจ้งในตน และการปฏิบัติโดยไม่ปรุงแต่ง ทั้งหมดนี้คือเส้นทางแห่งการตื่นรู้ที่คุณสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ 1. รู้ทันสังขาร สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เหมือนน้ำในมือที่คุณไม่อาจกักไว้ได้ ท่านตั๊กม้อสอนว่า ความทุกข์เกิดจากการหลงผิดว่าสิ่งปรุงแต่งจะคงอยู่ตลอดกาล ลองสังเกตความรู้สึกของคุณตอนนี้ เมื่อได้สิ่งที่ต้องการ คุณยินดีเพียงชั่วคราว เมื่อเสียสิ่งที่รัก คุณทุกข์ราวกับว่าโลกาจะพินาศ นี่คือวงจรที่ท่านตั๊กม้อเรียกว่าการติดอยู่ในกับดักของสังขาร สังขารทั้งปวงไม่เที่ยง เหมือนใบไม้ที่ร่วงหล่น การยึดมั่นในสิ่งที่ไม่อาจยึดไว้ได้ คือบ่อเกิดแห่งทุกข์ทั้งปวง แต่เมื่อเราเข้าใจว่าความไม่เที่ยงคือธรรมชาติ เราจะพบความสงบในใจ 2. ละการยึดติด ธรรมชาติคือความว่าง แต่ทำไมมนุษย์จึงสร้างกฎเกณฑ์ขึ้นมามากมาย ท่านตั๊กม้อกล่าวว่า แม้แต่การยึดหลักทำดีทำชั่ว ก็ยังเป็นพันธนาการทางจิต ลองถามตัวเอง คุณกำลังยึดติดกับความคิดแบบไหน ความสัมพันธ์ สถานะทางสังคม หรือแม้แต่การอยากหลุดพ้น การปล่อยวางที่แท้ไม่ใช่การทิ้งขว้าง แต่คือการเห็นว่าทุกสิ่งไม่ใช่ของเราแต่แรก คุณลองหลับตาสัก10 นาที แล้วสำรวจว่าคุณกำลังยึดอะไรอยู่ 3. อยู่กับปัจจุบัน ปัจจุบันขณะคือของขวัญชิ้นเดียวที่เรามี ท่านตั๊กม้อท้าทายเหล่าศิษย์ด้วยคำถาม หากจิตอยู่กับอดีตอนาคต แล้วใครคือผู้อยู่กับปัจจุบัน คำตอบไม่ได้อยู่ในคำพูด แต่อยู่ในลมหายใจนี้ ในมือที่กำลังยกชามข้าว ในก้าวเท้าที่สัมผัสพื้น การอยู่กับปัจจุบัน คือการไม่แบ่งแยกว่าเราต่างจากปัจจุบัน การฝึกสติของเซนไม่ต้องใช้เทคนิคล้ำลึก เพียงรู้เท่าทันลมหายใจ ที่ผ่านรูจมูก หรือสังเกตความรู้สึกที่ฝ่าเท้า แม้ในวันที่วุ่นวายที่สุด ลองถามตัวเองทุกชั่วโมง ขณะนี้ฉันอยู่ที่ไหน อย่าให้อดีตเป็นคุก ความเสียใจหรืออะไรอาวรณ์ในสิ่งที่ผ่านไปแล้วทำให้เรามองไม่เห็นโอกาสในปัจจุบัน อย่าให้อนาคตเป็นห่วงโซ่ ความกังวลเรื่องที่ยังไม่เกิด อาจทำให้เราเหนื่อยล้าโดยเปล่าประโยชน์ ฝึกนิสัย หยุดสังเกต หายใจ ทุกชั่วโมงลองหยุดกิจกรรมสัก1 นาที ฟังลมหายใจตรวจสอบจิตตัวเองว่าไปติดอยู่ที่ไหน ถ้าวันนี้เป็นของขวัญชิ้นสุดท้ายที่คุณจะได้รับคุณจะใช้มันอย่างไร เซนสอนเราว่าความสุขและความสงบไม่ได้อยู่ที่การเสาะหาสิ่งใหม่ๆ แต่อยู่ที่การตื่นรู้กับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ณ วินาทีนี้ เหมือนดอกบัวที่บานท่ามกลางโคลนตม โดยไม่รอให้โคลนหมดไปก่อน 4. เห็นแจ้งในตน พุทธะอยู่ในตัวท่าน แต่ทำไมเราจึงแสวงหาภายนอก ในตำราเซนกล่าวว่า เมื่อมีศิษย์มาถามท่านตักหมอว่า พุทธะอยู่ที่ไหน ท่านชี้ไปที่หัวใจตัวเอง โดยไม่มีคำพูดใด ทุกวันนี้เราเสพข้อมูลจนล้นเกิน แต่กลับห่างไกลจากปัญญาภายใน การที่เรามัวแต่ค้นหาความจริง หรือความสุขจากภายนอก ทั้งจากตำรา คำสอนของอาจารย์ หรือแม้แต่การเสพข้อมูลมากมายในยุคดิจิตอล ก็เหมือนคนกระหายที่ขุดบ่อน้ำลึกเป็น100 เมตร แต่กลับไม่เห็นสายน้ำที่ซึมอยู่ใต้ฝ่าเท้าตนเอง ท่านตักหมอสอนด้วยการชี้ไปที่หัวใจอย่างเงียบๆ เพราะคำตอบทุกอย่างอยู่ที่นั่นแล้ว เราเพียงมองข้ามมันไป เนื่องจากเราคุ้นเคยกับการแสวงหาภายนอก ในยุคที่ความรู้หาง่ายด้วยปลายนิ้ว แต่ปัญญาที่แท้กลับหาได้ยาก เพราะปัญญาไม่ใช่การสะสมข้อมูล แต่คือการรู้จักตนเองอย่างลึกซึ้ง เวลาเราสับสนหรือทุกข์ใจ เรามักถามหาคำตอบจากคนอื่น ทั้งที่จริงแล้ว หัวใจเรารู้ดีที่สุดว่า เราต้องการอะไร เพียงแต่เสียงของมันมักถูกกลบด้วยเสียงรบกวนของโลกภายนอก การฝึกนิสัยฟังตัวเอง จึงสำคัญกว่าการเสพข้อมูลพันเล่ม แสงเทียนในมือดีกว่าดวงอาทิตย์ในตำรา ทุกครั้งที่รู้สึกหลงทาง ลองหยุดถามคนอื่นแล้วกลับมาถามตัวเอง ตอนนี้ฉันรู้สึกอะไร สิ่งนี้สำคัญกับฉันจริงๆหรือ และถ้าไม่ต้องการเปรียบเทียบกับใคร ฉันต้องการอะไร คำตอบอาจทำให้เราประหลาดใจ เพราะบางครั้งสิ่งที่เราตามหาอยู่ภายนอกนั้น ฝังรากอยู่ในใจเรามาช้านานแล้ว เพียงแต่เรายังไม่เคยหยุดฟังมันอย่างจริงๆจังๆ 5. การปฏิบัติโดยไม่ปรุงแต่ง เซนที่แท้คือการไม่แบ่งแยกการปฏิบัติกับชีวิต ท่านตั๊กม้อสอนว่า เมื่อหิวก็กิน เมื่อเหนื่อยก็นอน นี่คือแก่นแท้ของการปฏิบัติที่ไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้องเสาะหาความวิเศษจากที่ไหน เพราะธรรมอยู่ที่ในทุกอิริยาบถ เวลาที่เรายึดติดกับรูปแบบการปฏิบัติจนมากเกินไป แม้แต่การนั่งสมาธิที่ดูเหมือนเป็นสิ่งที่ดี หากทำโดยความคาดหวัง มันก็กลายเป็นเครื่องร้อยลัดเราแทน การฝึกสติที่แท้จริง ไม่จำเป็นต้องนั่งขัดสมาธิเป็นชั่วโมง แต่สามารถเกิดขึ้นได้ณขณะล้างจาน ถูบ้าน หรือแม้แต่การเดินขึ้นบันได เมื่อเราทำกิจกรรมเหล่านี้ด้วยการรู้ตัวเต็มที่ โดยไม่คิดถึงอนาคตหรืออดีต นั่นคือการปฏิบัติที่สมบูรณ์ที่สุด เซนสอนให้เราเห็นว่าชีวิตประจำวันคือวัดวาอารามที่ยิ่งใหญ่ที่สุด การตื่นขึ้นในตอนเช้า ดื่มน้ำสักแก้วด้วยความตระหนักรู้ หรือแม้แต่การหายใจเข้าออกยังมีสติระหว่างวัน ล้วนเป็นการฝึกฝนที่ลึกซึ้ง บางครั้งการไม่พยายามปฏิบัติอะไรเลย ปล่อยให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามธรรมชาติ โดยไม่บังคับ ไม่ควบคุม นั่นอาจเป็นการปฏิบัติที่สมบูรณ์ที่สุด มีเรื่องเล่าว่าศิษย์คนหนึ่งถามอาจารย์เซนว่าการปฏิบัติธรรมที่ดีที่สุดคืออะไร อาจารย์ตอบว่าเมื่อท่านขี้ก็ขี้ เมื่อท่านปัสสาวะก็ปัสสาวะ ศิษย์งงๆนึกว่าท่านล้อเล่น แต่จริงๆแล้วนี่คือคำสอนที่ลุ่มลึก เพราะธรรมชาติของชีวิต คือการเป็นไปตามธรรมชาตินั่นเอง เราไม่จำเป็นต้องไปแสวงหาความศักดิ์สิทธิ์จากที่ไกล เมื่อทุกการเคลื่อนไหวของร่างกายและจิต สามารถเป็นทางสู่การตื่นรู้ได้ทั้งหมด การปฏิบัติธรรมไม่ใช่เรื่องพิธีกรรมหรือรูปแบบ แต่เป็นเรื่องของจิตใจที่ตื่นอยู่กับปัจจุบันขณะ ไม่ว่าจะกิน นอน เดิน นั่ง หรือทำงาน หากทำด้วยความตระหนักรู้ และไม่ปรุงแต่ง ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติที่สมบูรณ์แล้ว บางทีการปล่อยวาง ความพยายามที่จะเป็นผู้ปฏิบัติ กลับนำเราไปสู่ความจริงที่เราค้นหามาตลอดชีวิต 5 หลักการนี้ไม่ใช่สูตรสำเร็จ แต่เป็นกระจกส่องให้เราเห็นธรรมชาติเดิมแท้ที่ถูกปกคลุมด้วยความคิดปรุงแต่ง วันนี้เมื่อคุณเปิดคลิปนี้ลองใช้ชีวิตต่อไปอย่างปกติ แต่ด้วยการรู้ตัวที่มากขึ้น เพราะท่านตั๊กม้อสอนว่าการตื่นรู้ที่แท้เกิดขึ้นในวันที่คุณลืมว่ากำลังตื่นรู้ ขอบคุณที่รับฟังคลิปนี้จนจบ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ช่วยแบ่งปันให้คนที่ท่านห่วงใย และกดติดตามเพื่อร่วมเดินทางเรียนรู้สู่ความตื่นรู้ไปด้วยกัน ขอให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญ และจงรับรู้ไว้ว่า ธรรมะไม่มีรูปร่าง จึงอยู่ในทุกรูปทรง ชีวิตไม่ปรุงแต่ง จึงเป็นธรรมะอย่างสมบูรณ์ เรียนรู้ที่จะอยู่ เรียนรู้ที่จะตาย สวัสดี